สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจกันนะครับมีรายงานข่าวว่าทางด้านพลเอกเซอร์แพทริกเซนเดอร์สซึ่งเป็นหัวหน้าเสนาธิการใหญ่ประจำกองทัพอังกฤษได้ออกมาระบุนะครับว่าการส่งกำลังทหารบุกยูเครนของรัสเซียเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงเหตุการณ์หลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยทางด้านพลเอกเซอร์แพทริกแซนเดอร์สนั้นเนี่ยเตือนว่าจะต้องมีการถอดบทเรียนจากสงครามที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตเช่นวิกฤตกรกฎาคม 1914 หรือการลอบปลงพระชนม์องค์รัชทายาทของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งประชาชนในยุคนั้นไม่คาดคิดว่าผลพวงจากวิกฤตดังกล่าวได้พาประเทศเข้าสู่การสู้รบอันน่าสะพรึงกลัวดังนั้นสงครามในยูเครนจึงมีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นความพยายามทำลายวิถีชีวิตและระบบของโลกตะวันตกพลเอกเซนเดอร์สนั้นยังเตือนนะครับว่าพลเมืองอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสงครามที่จะมีขนาดใหญ่ไม่แพ้กับความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เคยเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 และมีความเป็นไปได้ที่จะต้องเรียกระดมกำลังพลในส่วนของประชาชนครั้งใหญ่เพื่อสนับสนุนการทำงานของกองทัพนอกจากนี้พลเอกแซนเดอร์สนั้นยังเรียกร้องให้มีการขยายขนาดกองทัพให้ใหญ่ขึ้นอีก1เท่าตัวซึ่งที่ผ่านมากองทัพอังกฤษได้วางแผนแก้ไขวิกฤตการสรรหากำลังพลที่มีจำนวนลดลงไปสวนทางกับภารกิจในต่างประเทศที่มีเป็นจำนวนมากขึ้นอย่างไรก็ตามรัฐบาลอังกฤษได้ชี้แจงคำพูดของพลเอกแซนเดอร์สโดยยืนยันว่าไม่มีการพิจารณาเรียกระดมพลรับราชการในกองทัพอย่างเต็มรูปแบบ ขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีริชีซูแนกผู้นำของอังกฤษนั้นย้ำนะครับไม่มีนโยบายบังคับเกณฑ์ทหารพร้อมทั้งมองไม่เห็นประโยชน์ของการเข้าร่วมทำสงครามที่ไร้เหตุผลสำหรับความเห็นของทางด้านพลเอกแซนเดอร์สสอดคล้องกับคำเตือนของหลายประเทศสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตโดยบริส พริโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการกลาโหมเยอรมนีได้เรียกร้องให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือสงครามซึ่งจะทำให้รูปแบบด้านการทหารของประเทศนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอาศัยความร่วมมือแบบพหุภาคีเป็นกลไกหลักในการป้องกันประเทศขณะที่สื่อเยอรมนีรายงานเอกสารลับนะครับที่มีการนำออกมาก่อนหน้านี้ว่าทางด้านรัฐบาลนั้นได้จัดทำแผนรับมือในกรณีรัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตียุโรปตะวันตกครั้งใหญ่เพราะประเทศในภูมิภาคแถบบอลติกแผนดังกล่าวเป็นการจำลองสถานการณ์ที่รัสเซียใช้สงครามลูกผสมหรือว่า hybrid warfare กับกลุ่มประเทศริมทะเลบอลติกทั้งเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนียในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับด้วยการสร้างข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จว่ารัฐบาลประเทศเหล่านั้นเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มประชาชนที่พูดภาษารัสเซียใช้เป็นข้ออ้างในการเพิ่มกำลังทหารตามแนวพรมแดนของรัสเซียด้านที่ติดกับชาติตะวันตกรวมถึงเบลารุสซึ่งภายใต้สถานการณ์เช่นนี้จะทำให้นาโต้นั้นต้องส่งกำลังทหารมากกว่า 300,000 นายเข้าสู่ยุโรปตะวันออกในช่วงต้นปี 2568 นะครับส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์เครื่องบินขนส่งเชลยศึกชาวยูเครน 65 คนตกในเมืองเบลโกรอดของรัสเซียล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าเหตุดังกล่าวนั้นก็เป็นฝีมือการโจมตีของกองทัพยูเครนซึ่งผู้นำยูเครนทราบอยู่แล้วว่าการเดินทางของเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งกำลังพลของยูเครนจะถูกลำเลียงด้วยเครื่องบินขนส่งไปยังสนามบินที่เบลโกรอดเพื่อแลกเปลี่ยนนักโทษสงครามนี่เป็นอีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ